สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบสินค้านะครับผมจะเป็น สินค้านะครับ Sunmi รุ่น V สอง นะครับ จะเชื่อมต่อกับปรินเตอร์ของ Xprinter นะครับผม จะเป็นรุ่น ห้าสิบแปด กับ แปดสิบ นะครับ อันนี้จะใช้งานผ่านระบบบลูทูธนะครับ กับโปรแกรม Loyverse นะครับ ปรินเตอร์ทางด้านซ้ายจะเป็นครัวน้ำนะครับผม แล้วก็ ครัวอาหารนะครับ จะอยู่ทางด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ทางตัวของ Sunmi นะครับ จะเป็นปรินเตอร์ จุดแคชเชียร์นะครับ นี่นะครับ รายการอาหารก็จะมีเป็นรายการอาหารแล้วก็น้ำนะครับผม นี่นะครับ ก็ทางครัวอาหารก็จะมีรายการอาหารออกมานะครับผม ส่วนทางน้ำก็จะมีรายการน้ำที่จะต้องจัดตามโต๊ะนะครับ แล้วก็จะมี บิลนะครับ